Morning. อย่างแรกครับที่ผมทำสำเร็จไปแล้วนะครับ นั่นก็คือการเดินทางจากไทยนะครับ ผมมาที่นาริตะนะครับ ก็เรียบร้อยไปสบายๆนะครับ และอีกหนึ่งอย่างครับที่ผมจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการเช่ารถ ซึ่งพี่อุ้มเนี่ยเขาก็ได้จัดการให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆ แค่เพื่อนๆนะครับ เดินออกจาก gate มาเสร็จปุ๊บ เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงมานะครับผมก็จะเจอเคาน์เตอร์ของ Time Car Rental นะครับนี่ผมอยากจะอวดการเช่ารถนะฮะมันง่ายขนาดไหนเข้าไปที่หน้า Website นะฮะของ Japan นี่เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับปึ๊บนี่ก็จะเจอเลยนะครับ ชัดเจนครับ Special Discount นะครับ ถ้าจองผ่าน Japan เนี่ยก็จะได้ลดด้วย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ง่ายมาก ๆ เลยอ่าเดี๋ยวตอนนี้ครับเราจองรถแล้วนะอ่า Hi.
Good morning.
Good morning.
Ah, your passport and driver's permit.
<laughs> โอเค
Thank you very much.
เห็นไหมง่ายๆ แชมป์ทำได้คนอื่นก็ต้องทำได้เหมือนกันนะ
I thank you very much.
Thank you.
Now I'll take you to your car.
โอเคไปเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนๆ ง่ายๆครับเพื่อนๆครับ เดินออกมาจากเคาน์เตอร์นะครับ เราก็เดินไม่ถึงนาทีนะครับ เราก็จะมาที่รถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ได้ทำเองอีกแล้วคราวนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขานะครับ อธิบายวิธีการใช้นะครับ ว่าใช้ยังไงกันบ้างครับ เชิญเลยครับพี่ลิซ่าครับ
Hi, please go to Navi, Address Book and History. You can click on the name and set as destination. And if you press start,
ก็กดสตาร์ท
it will guide you to your destination.
แค่นี้เลย Thank you ลิซ่าพี่ ลิซ่าโอเค
Thank you very much. Have a good trip. <laughs>
Yeah โอเค thank you
Bye, goodbye.
ตอนนี้เนี่ยพี่ลิซ่าเนี่ยก็เซตให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า ไปทริปที่แล้วเนี่ยผมบอกไว้เลยว่าสบายมากๆ เพราะว่าพี่อุ้มเนี่ยจัดการให้ผมหมดทุกอย่าง แต่ว่าทริปนี้เนี่ยพี่อุ้มเนี่ยลองให้ผมทำเองบ้างนะครับผมแม้กระทั่งการเดินทางจากไทยมาญี่ปุ่น แม้กระทั่งขั้นตอนในการจองรถเพื่อนๆครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมคิดว่ามันยาก แต่ว่านะครับถ้าเราลองเรียบเรียงแล้วก็ทำไปทีละ step เนี่ยผมว่าทุกคนน่ะทำได้แน่นอน แล้วก็ที่สำคัญครับพี่อุ้มเนี่ยรู้ใจผมมากๆ รู้เลยว่าผมต้องหิวเนี่ยพอหิวเสร็จปุ๊บพี่อุ้มก็ทิ้ง map code ไว้ให้ เดี๋ยวผมกำลังขับรถไปหาของกินอ่า
เช่ารถขับแบบพวกเราเนี่ยจะต้องเผื่อเวลาด้วยนะคะ
อืม
จากนี่ไปสนามบินจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆ
โอ้
แล้วเราต้องเผื่อเวลาสักครึ่งชั่วโมงในการที่จะคืนรถอีกอ่ะจากคืนรถก็จะต้องนั่งรถไปที่สนามบินนาริตะอีกประมาณสัก
อ่า อืม
สิบถึงสิบห้า นาที งั้นควรจะเผื่อเวลาสักชั่วโมงครึ่ง
อืมเฮ้ยไม่ถึงแล้วพี่
ใช่ ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ไปเถอะ
ไป Navi go home
โอ้ยไม่อยากให้กดปุ่มนี้เลยอ่ะ
<laughs> เพื่อนๆ คะ ถ้าเกิดว่าจะไปคืนรถนะ ไม่ต้องมาหา จี พี เอส หาเบอร์อะไรเลย คือกดคำว่า go home อย่างเดียว แล้วมันก็จะไปคืนที่
อืม
Times เนี่ยนะคะ ที่ตรงนี้เลย นาริตะ เห็นไหม
โอ้
คำว่า go home ก็คือกลับไปคืนรถที่บ้านเลย ไป
กลับแล้วเหรอ
โอ้ย
เพื่อนๆครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะมาถึงแล้วนะฮะสำหรับไทม์นะครับที่เราเช่ารถมาใกล้ถึงแล้วอีกนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
ป้ายเหลืองๆนี่เลยเลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ
ใช่ เด่นชัดเป็นสง่า Time Car Rental
Hello.
Hello
Yeah, I want to return the car.
Okay, thank you. So can we go to check the car?
Yeah. โอเค
โอเค
ขั้นตอนง่ายมาก เดี๋ยวเพื่อนๆดู ก็แค่เรามาบอกเขาว่าเราต้องการจะคืนรถ
ครับ อ่า
อ่ะ พอเสร็จแล้ว เขาก็จะมาเช็ครถอ่าว่าเรามีไปชนอะไรตรงไหนไหม
อืม ครับ
ไม่มี ไม่ได้ชนอะไรเลย Clean and clear
Yeah, it's all clean. Yeah.
อ่า
เติมน้ำมันแล้วเรียบร้อย
Okay, so what time is the flight?
Um, my flight is at eight p m
Okay, so we'll have a shuttle bus to the airport.
อ่า
So if you can go to the shuttle bus, we will take you to the airport.
อ่า ง่ายมาก พอเราคืนรถเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะถามเราเรื่อง flight ว่าเราจะไปตอนกี่โมง
ครับ อ่า
และเขาก็จะมีรถบริการ shuttle bus นะคะจากที่นี่ไปส่งให้ที่สนามบินเลย
อืม โอ้ สะดวกง่ายสุดๆครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปเอากระเป๋าแล้วก็ไปที่รถเลย
โอเค
โอเค
So I'll put your bags in the trunk. So.
โอเค
โอเค
thank you.
อ่า โอเค บ๊ายบาย
Bye bye.